เปลวเทียนส่องแสงด้วยแรงไฟแห่งฝัน ในคืนผูกพันด้วยใจแห่งศรัทธา เปลวไฟลุกโชนบนแท่งเทียนชัดตา ขอบคุณเทวาให้เรามาเจอกัน ความดีน่าชื่นชม ความงามแห่งศรัทธา ห่างไกล ใจห่วงหา ค่ำคืนนี้ใจอาวรณ์
ขณะนี้ผมก็อยู่กับผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการมุทิตาจิตแต่ละท่านนะฮะแต่ละท่านนี้ก็ได้หลักคำสั่งสอนได้ผ่านการฝึกเขาเรียกว่าสมาธิใช่ไหมฮะนะครับปฏิบัติธรรม ครับอ่าเอาท่านแรกแล้วฮะคุณพี่ชื่ออะไรนะฮะ
สวัสดีค่ะออนอุษาสุดประเสริฐค่ะ
ครับ
ค่ะ จากประสบการณ์ตรงที่ดิฉันได้เจอปัญหานะคะ และได้มาเข้ามาเป็นปนาตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อและประสบความสำเร็จเนื่องจากเมื่อปีห้าสองนี้ ทางทางครอบครัวของเราประสบปัญหา โดนฟ้องถึงแปดล้านฝ่าค่ะนะคะ
อืม
จากการที่มาเจอปัญหาครั้งแรกในชีวิตที่หนักขนาดนี้ จากจากเดิมที่เราเคยคิดว่าจะมาปฏิบัติวัดหลวงพ่อแต่ได้ยินชื่อเสียงว่าหลวงพ่อท่านเคร่งมาก อ่าเคร่งมากกับการปฏิบัติที่เกิดความกลัวและก็ ยังละเลยไม่เข้าปฏิบัติแต่ไปปฏิบัติที่อื่นทำทานธรรมดา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นชีวิตพอมาเจอปัญหาตรงนี้ ต้องต้องหาที่พึ่งอย่างสุดๆแล้วล่ะค่ะนะคะ
ครับ
จึงมีโอกาสได้มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแต่ก่อนอื่นต้องขอเรียนชี้แจงนะคะการปฏิบัตินี้จะได้ผลเต็มที่ก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ
อืม
หนึ่ง ทำทานสองรักษาศีลนะคะแล้วก็ถึงภาวนา
ครับ
ณตรงนี้นะคะคือคำสั่งสอนของหลวงพ่อนะคะ คือเราจะนำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ครับ
นะคะ
ครับ
ชีวิตที่ผ่านมาปฏิบัติหกเดือนนะคะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไปไปกับกับ กับที่บ้านกับวัดจะปฏิบัติเหมือนกันเคร่งครัดตลอดนะคะหกเดือนจากการที่ดิฉันโดนฟ้องแปดล้านฝ่าจากที่เราไปขอปณีประนอมหนี้ทางธนาคารไม่ยอมให้เอาเงินมาปิดภายในหนึ่งเดือนทันที
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดิ้นรนติดต่อทนายแต่เราก็ไม่ไม่เผยให้ทนายรู้ว่าเรามาทำอะไรเราหาแนวทางวิธีการ ทางออกของเราโดยการมาปฏิบัติตรงนี้แหละค่ะ
ครับนะฮะเชิญนะฮะหลักที่เรามา
หลักที่มาเนี่ยเพราะว่าศรัทธาในพระเดชพระคุณของหลวงพ่อค่ะและแนวทางปฏิบัติ
ปฏิบัติ
สายสติปัฏฐานสี่ที่หลวงพ่อ ท่านท่านสอน อีกอย่างหนึ่งเราก็เคารพและศรัทธาในคุณครูบาอาจารย์และแนวทางปฏิบัติเราถึงได้มาปฏิบัติแล้วก็ทำตัวตามกฎระเบียบ
ครับ
ทุกอย่าง ทางวัดจะทำให้ทำอะไรเราก็ปฏิบัติไม่ไม่นอกแถวไม่แตกแถว หลักของปัจจุปฏิบัตินี่ จะยึดหลักทานศีลภาวนา ก่อนมานี่ปัจจุก็จะไปหาตัวเองอยู่ศรีราชาก็จะไปหากุ้งกะปิมาลงลงทาน เพราะว่าหลวงพ่อท่านชอบแกงส้มหม้อใหญ่ๆ เราก็ได้ทั้งคนที่มาปฏิบัติทานแล้วก็คนที่ผ่านทางไปมา หิวก็ไปทานลงทานเราก็ได้ทานในจุดนี้
อืม ครับ
ส่วนศีลเราเปลี่ยนชุดขาวแล้วเราเข้ารับศีลแปด กับพระอาจารย์
ครับ
อุปัชฌาย์พระอาจารย์ที่สอนเรา
ครับ
เราก็ได้ศีลมา ทานศีลภาวนา ภาวนาก็คือเราเข้าปฏิบัติ ตามที่พระอาจารย์สอน เดินหนึ่งนั่งหนึ่ง เดินหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นั่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เราก็พยายาม พยายามทำตามกฎกติกาทุกอย่าง สิ่งแรกที่ได้ก็คือ สำนึกในพระคุณของพ่อแม่ นั่งร้องไห้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ ว่าพ่อแม่ออกเรามาคลอดเรามาเนี่ย หนักหนาสาหัสแค่ไหนอุ้มท้องเรามากว่าเราจะโตขึ้นมาขนาดนี้ อันดับที่สองที่ได้ก็คือระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ สำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อ อยากจะตอบแทน ว่าเราจะช่วยหลวงพ่อเราได้จุดไหนบ้าง ทำยังไงบ้าง
ครับ
ก็ทำได้ด้วยสติและกำลังของเราคือเงินเดือนเพียงน้อยนิดเราก็เอาแค่ของมาร่วมลงทานทุกครั้ง ทุกครั้งที่มาปฏิบัติ
อืม
คือหลวงพ่อสอนว่าถ้าไปด้วยทานศีลภาวนาจะไปได้เร็ว เหมือนไปเครื่องบินหรือไอพ่น
ครับ
นี่นี่คือคติของหลวงพ่อ
ครับ
ปัจจุบันทำมาสิ่งที่ได้ก็คือลูกหลานดีอยู่ในโอวาท งานการก็เจริญก้าวหน้า
ครับ
นี่แหละค่ะ
ครับ
ที่ที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ครับ
จนถึงปัจจุบัน ปัจจุมาตั้งแต่ ที่คุณแม่ใหญ่แม่สุมนะคะ จนถึงปัจจุบัน ก็ยังมาเรื่อยๆ ใหม่ๆพอพอ early เสร็จก็จะมาเดือนละสองครั้ง หัวท้าย พอระยะหลังเนี่ย ก็จะมาเดือนละครั้ง เดือนละครั้ง อย่างน้อยๆ ที่ที่มาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือสามวันสี่วัน จะมา
ครับ
มาประจำ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
มาแล้วเรามีสติ มีปัญญาสามารถแก้ไขปัญหา
ครับ ได้ครับ
นี่แหละค่ะ
ครับอ่ะอีกท่านนะฮะขออนุญาตถือไมค์เลยสวัสดีครับอ่าถือไมค์เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางมณีแดงเขียวนะคะ จาก ที่เข้ามาปฏิบัติของวัดธรรมวัน ก็คือครั้งแรกก็มาโดยที่ว่าไม่ได้ศรัทธาบอกตรงๆนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าก็คือชีวิตเป็นแม่บ้านนะคะ สามีเป็นข้าราชการ แต่ก็ยศ ก็ธรรมดาไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมาย คือชีวิตของเราโดยปกติทั่วๆไปของคนที่ว่าทำมาหากินอยู่แล้วใช่ไหมคะ จะไม่สนใจเรื่องการปฏิบัติเรื่องวัด จะสนใจก็ต่อเมื่อมีปัญหา ใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
อืม
ซึ่งตัวดิฉันเองก็อยู่ในหนึ่งนั้น เพราะว่าเรา ด้วยด้วยที่ว่าหนึ่งลูกต้องดูแลใช่ไหมคะสามี
ครับ อืม
และปัจจัยสำคัญคือเราไม่ไม่ คือเศรษฐกิจอะค่ะ
ครับ
มันมันทำให้เราคิดเรื่องนี้ไม่ได้ ถูกไหมคะ ทุกคนจะคิดแต่ว่าทำยังไงจะให้มีกินมีใช้ไปวันๆ ดิฉันฟังเทปของด็อกเตอร์มาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะ ฟังอยู่แล้วก็ ครั้งแรกที่ตัดสินใจเข้ามาที่วัดอัมพวัน เพราะว่า ตอนนั้นมีปัญหาหนักมากคือเรื่องเศรษฐกิจการที่ว่าถึงเขาเป็นข้าราชการก็หนี้สินเยอะมากค่ะ
อืม
แต่ว่าเราไม่มีทางออก มีทางออกก็คือหนึ่ง ดิฉันเนี่ย เล่นหวยนะคะทานเหล้าสูบบุหรี่
โอ้โห <laughs> อ่ะ
คือมันเป็นสังคมของข้าราชการชั้นต่ำนะคะ
อ๋อ
มันมันไม่ใช่ว่า คือคือเราสังคมมันอยู่อย่างนั้นนะคะ วันวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะฉะนั้น มีพอฟังเทปมาอยู่ในประมาณสี่ปี สี่เจ็ด แล้วเข้าปีสี่ ห้า ห้าศูนย์ ปลายปีแล้วนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้สติว่าเออ เขาก็คือฟัง คือเราฟังจากว่า คนที่พูดมาจากบรรพบุรุษเราก็คือไปทำบุญน่ะ ก็คือเหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะ คือการทำบุญก็ทำเถอะ เออ แต่ว่าเรื่องที่ว่าเวรกรรมเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้ ใครทำยังไงก็ต้องได้รับอย่างนั้น ถูกไหมคะ เราได้ยินจากปากบรรพบุรุษเราตลอดต่อเนื่อง แต่มาฟังเอ่อของประวัติของหลวงพ่อจรัญแล้ว ท่านไม่ใช่พูดแบบนั้น ท่านบอกว่า
ครับ
เอ่อมาติดใจคำพูดอะค่ะ ฟังอยู่สี่ สามปีกับสี่ปี เราฟังนึงบอก เอ๊ะ ทำไมพระรูปนี้ถึงได้เทศแปลกๆ ที่แรกคิดว่าท่านไม่มีชีวิตนะคะ ที่ฟังเทป
อ๋อครับ
คิดว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าใน ใน ในชื่อของท่าน ท่านใช้คำว่าพระเจริญ แล้วก็ไม่ใช่เป็นวัดอัมพวันนะคะ เป็นวัดป่ามะม่วงนะคะ อันนี้ไปหาดูได้จากใน YouTube
อืม
อ่า ในหนังสือกฎแห่งกรรมนะคะ
ครับ
ทุกคนที่ ที่ไม่เคยรู้จักวัดอัมพวันและประวัติหลวงพ่อจรัญเนี่ย แนะนำเลยค่ะ ฟังก่อนเลย แล้วคุณจะรู้ว่า หลวงพ่อนี่ เยอะค่ะ ในเรื่องที่ท่านสร้างบาปเยอะนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วทุกวันนี้ท่านมาถึงจุดนี้เพราะอะไร
ครับ
กรรมฐานอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ
แนะนำได้
ครับ
แล้วตัวเองก็เข้ามาปฏิบัติ ผลปรากฏว่า คือเข้ามา เอ๊ะ ทำไมพระองค์นี้เทศแปลกๆว่า คือกรรมฐานช่วยได้ทุกเรื่อง เรามีเอ่อมีความเดือดร้อนอยู่แล้วว่าหนึ่งเศรษฐกิจอ่ะมันมันมากจนเราแบบใช่ไหมฮะหนี้สินคือกู้จนไม่มีที่จะให้กู้แล้วนะนึกออกไหมฮะทหารน่ะเขามีเปิดอะไรก็กู้หมดเลยค่ะยกเว้นนอกระบบเขาไม่ให้เรากู้เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีเงินส่งรายวันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยครอบครัวก็จะถึงจุดสุดๆนะคะแต่พอมาฟังแล้วเราก็เอ๊ะทำไมหลวงพ่อรูปนี้พูดแบบนี้มาครั้งแรกยังไม่ทราบว่าวัดอยู่ที่ไหนนะคะ
อืม อ๋อ ฮะ
มากันเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าพระรูปนี้มีตัวตนหรือไม่
ครับ
นะคะแต่จะมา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 พิสูจน์คำว่ากรรมฐานช่วยได้
ครับ
ปรึกษากับสามีเลยนะคะว่า เป็นหนี้ด้วยช่วงนั้นเราก็บอกว่า ลองมาที่ท่านบอกว่าถ้าปฏิบัติได้ภายในเจ็ดวันนะคะจำไว้นะคะเจ็ดวันถ้าทนได้ทำได้ทุกอย่างสำเร็จหมด
โอ้
ตายเป็นตายท่านท่านจะย้ำคำนี้ตลอด
ครับ
เราก็สงสัยว่าไอ้เจ็ดวันเนี่ยมันจะตายอะไรนักหนาแค่ปฏิบัติธรรมะถูกไหมคะ
ครับ
นุ่งขาวห่มขาวที่เขาเดินกันเนี่ยเขาก็แค่ไปสวดมนต์ถูกไหมคะทั่วๆไป
ครับ
แต่จริงๆพอมาสัมผัสตรงนี้แล้วมันไม่ใช่แต่มันก็ไม่ได้หนักเกินเหตุเกินปัญหาของเรานะคะ
อ๋อ
ถ้าทุกคนอยากหลุดพ้นหรือว่าอยาก มีความสำเร็จในครอบครัวทุกเรื่องแก้ปัญหาได้ ขอให้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน ไม่ไม่ยากนะคะฟังจากเทปฟังให้เข้าใจว่าการปฏิบัตินี่คืออะไรจุดมุ่งหมายนะคะ
ครับ
สวดมนต์ก็ถ้ามีเวลาก็สวดมนต์ให้เป็นนิจรักษาศีลที่เราปกติเราไม่ค่อยมีกันอยู่แล้วคนสมัยนี้ถูกไหมคะแค่ศีลห้าพอนะคะ
อืม
ขาดบ้างข้อสองข้อนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าเราหันหน้ามาทางนี้แล้วหลวงพ่อบอกว่าหนึ่งรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทุกคนก็ย่อมจะทำได้คือเราก็ ค่อยๆลดไปนะคะจากดิฉันเนี่ยกินเหล้าสูบบุหรี่กินฉายาคือเจ้าแม่นะคะอยู่ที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 ่บ้านนะคะคือคือเรื่องเรื่องไม่ดีนะคะเรื่อง
<laughs> เรื่องไม่ดี
อันนี้ยอมรับใช่ค่ะจะกินเหล้ากินยาเมาคือแบบเหมือนผู้ชายอะค่ะ
ครับ อ๋ออ๋อ ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็พอเรามาเข้าตรงนี้ปุ๊บหลวงพ่อท่านบอกแนะนำให้เราเลิก เราก็ลองดูว่าทำไมอะของแบบนี้เราก็เลิกได้ใช่ไหมคะมันไม่เสียเราอยากพิสูจน์คำสอน
ครับ ครับ
ที่ท่านบอกมาแล้วผลปรากฏว่าพอมาทำเข้าจริงๆนะคะประมาณสองเดือน ชีวิตเปลี่ยนทันที
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยารัตน์พึ่งเนตรนะคะ ดิฉันก็เหมือนคนพุทธทั่วๆไปนะคะ ที่อยากจะค้นพบ การเดินทางของชีวิตที่ถูกต้อง ก็ได้อธิษฐานจิตนะคะว่า อยากจะไปที่ถูกทางแบบไม่ต้องเสียเวลานะคะ ก็เหมือนคนพุทธทั่วๆไปที่แบบว่ายังไม่พบแก่นของตัวเองว่าจะไปแนวไหน ค่ะ
ครับ
แน- แนวที่เราคิดว่าไม่ต้องหลงทาง ก็คือว่ามันมีการปฏิบัติเนี่ย ที่ไปตรงจุดไม่ต้องเสียเวลานะคะ
อืม ครับ
พอวันหนึ่งจิตที่อธิษฐานไว้ว่าขอพบอาจารย์ดีนะคะ ก็ได้มาพบหลวงพ่อจรัญ
ครับ
คือแนวการปฏิบัติที่ถึงแก่นที่เราเข้าใจกับการใช้ในชีวิตประจำวัน คือสติปัฏฐานสี่นะคะ ก็ตรงนี้เอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะ การที่เราทำตรงนี้เนี่ย พอเสร็จแล้ว หลวงพ่อเนี่ยมีคำสอนง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนนะคะคือสวดมนต์เป็นยากินวิปัสสนาเป็นวิปัสสนาเป็นยาทาน
ครับ
ซึ่งก็โอเคตรงนี้เนี่ยเราจะยึดคำสอนของหลวงพ่อเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ที่แบบไม่หลงทางนะคะมีมีจุดที่เรามีแบบว่า
ฮะ
คุณค่ากับชีวิตที่ไปเลือกใช้ในการปฏิบัติของเรา
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ อีกท่านหนึ่งเชิญแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออรวรรณโตทวีค่ะ ครั้งแรกที่มาแบบ ตื่นเต้นค่ะ
ฮะ
อ่านหนังสือหลวงพ่อศรัทธา แต่ว่า ยังไม่มีปัญหาอะไรคือศรัทธาหลวงพ่อมากก็เข้ามาครั้งแรก ก็ยังไม่รู้ว่าหมอชิดอยู่ตรงไหนเขาเขียนมาเลยว่าเข้าตรงนี้มาคนเดียวด้วยศรัทธามาก อยากทำกรรมฐานเป็น
อืม
ก็พอดีมาเข้าไปเป็นผลพลอยได้ค่ะ คือว่าแม่ป่วยหรืออะไรเนี่ยนะช่วยได้จริงๆค่ะ
ครับ
ช่วยได้มากเลย การเงินคือว่าจริงๆตรวจพิเศษเราต้องเสียนะคะ
อ๋อ
แต่อธิษฐานจิตอะเผอิญโครงการไอ้บัตรทองนะคะ เขาบอกว่างวดนี้ไม่ต้องจ่ายประมาณสามหมื่น สามหมื่นสี่พันห้า เขาบอกตรวจพิเศษเนี่ยต้องจ่ายเองหมด
อืม ครับ
ตอนนั้นยังไม่ลองใช้ค่ะ พอมาตั้งจิตแค่นึกค่ะ จิตเร็วมากเลยค่ะ อธิษฐานจิตได้ผลกรรมฐานเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ช่วยในการค่าใช้จ่ายในการรักษา
ฮะ
แล้วก็การค้าขายก็ไม่ใช่ว่าตกต่ำนะคะ มา มา มาบ่อยมากเลยค่ะ ตั้งแต่พศ
อืม
พศห้าหนึ่งค่ะ
ปฏิบัติธรรมนะคะของพวก
ค่ะ
ครับ
เราทุกคนคือ
ค่ะ
มา
ชีวิตจะสวนกระแสหมดเลยที่สังคมตอนนี้มีปัญหามากเนี่ยลองเข้ามาปฏิบัติทุกคนจะดีขึ้นหมดค่ะ
ค่ะ
มาด้วยจิตที่ศรัทธานะคะจิตศรัทธาและมุ่งมั่นทำจริง
ทุกคนจะดีขึ้นแน่นอนค่ะรับรองได้
ใช่ค่ะ
จะ
ชีวิตจะ
ครับ
ได้ของจริงกลับไป
เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
นะคะ
ในด้านที่
ครับ
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าเราทำ
เพราะ
ดีขึ้นทุกคนน่ะถ้าทุกคนทำจริงนะคะ
จริงได้ได้ของจริงกลับไปนะคะ
ใช่ค่ะแต่
ทำจริง
แต่ต้องทำจริงนะคะไม่ใช่มา
ทำจริง
อืม
แล้วมาแบบมัวกลัวจริงๆมันปฏิบัติ
ต้องศรัทธา
หลวงพ่อบอกว่าอย่ามอหนอหนอแหน่แหน่ค่ะ
นี้ไม่ใช่ของยาก แต่จะว่าง่ายก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ คือมันต้องอดนอนนะคะ
ครับ
คือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเตรียมใจอย่างเดียวค่ะคือแบบอดนอน
ครับ
และการกินก็สองมื้อค่ะ
พระอาจารย์ท่านสอนให้ถูกต้องอะค่ะและดีมากเข้าใจง่ายๆไม่ต้องไม่ต้อง
ศีลแปด ค่ะ
ครับ
กลัวอะไรเข้ามาได้เลย
ขอ ขอ ขอฝากทุกคนค่ะว่าถ้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ขอให้ ให้แบบมาปฏิบัติได้ คืออย่า อย่าแบบหมายถึงว่าให้ทำจริงอะค่ะ อย่ามาแบบหล่อแหละ
ครับ
ถ้าทำอย่างนั้นคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จ ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ศรัทธาตั้งมั่นหลวงพ่อ
อ๋อก็
ครับ
อ่านหนังสือเยอะๆก่อนนะคะ หรือฟังซีดีหลวงพ่อ แล้วมีศรัทธาแล้วค่อยมา ถ้า
หลวง
ถ้างั้นจะไม่สำเร็จค่ะเพราะมัน
หลวงพ่อจะบอกว่านิดนึงนะคะ
ค่ะ
การที่เราสวดมนต์หรือเราอ่านเนี่ยนะคะก็สู้การปฏิบัติไม่ได้เพราะการปฏิบัติเนี่ยเหมือนว่าเราอ่านเรารู้เราก็ไม่ได้ทำเหมือนจะเป็นแค่ผู้รู้แต่เราได้ลงมือทำเนี่ยเราก็จะได้
อ๋อค่ะ ภาคทฤษฎีนะต้องอันนี้มีปฏิบัติ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้า ถ้าเราทำที่วัดเสร็จนะคะ ขอบอกนะคะ คือถ้ากลับไปบ้านมีเวลาก็ทำต่อเนื่องด้วยนะคะ จะสำเร็จง่ายมากขึ้นเลยค่ะแค่จิตนึกก็สำเร็จนะคะ
อ๋อค่ะ
กรรมฐานนี่ช่วยได้จริงๆค่ะ
เรียกว่า
ค่ะ ขอยืนยันเลยค่ะ
ปัญหาทาง ปัญหาทั้งหลายในชีวิตนี่สามารถจะหลุดพ้นได้เลยเหรอคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะเพราะเราเรามี
โอ้น่า
ใช่ค่ะ
แก้แบบมีแบบมีสตินะคะ
เหรอคะ
ค่ะ
ทุกคน
อ๋อไม่น่าเชื่อนะ
แค่
ค่ะ
น่าน่าอัศจรรย์มาก
ใช่ค่ะอัศจรรย์
น่าอัศจรรย์มากค่ะเพราะว่าตัวสรไทยก็ยังไม่ได้เข้ามายังไม่ทราบแต่ก็เห็น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เขาที่เขาพูดว่าจิตของเราอ่ะเป็นดวงเล็กๆแต่มันเป็นจิตที่มีพลังและยิ่ง
ปัญหา ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ค่ะมันอยู่ที่จิตของเราดวงเดียวเท่านั้นนะคะ
เหรอคะ อ๋อต้องต้องมาอบรม
แล้วทุกคนมาได้ทุก
ปฏิบัติ
ได้ทุกวัยนะคะ เด็กเด็กก็มากับพ่อแม่ได้
อืม
ผู้ใหญ่ก็มาได้อายุแปดสิบกว่ายังมาเลยค่ะ
ครับ
เข้าโครงการอื่นก็ยังได้ส่วนกลางก็รับหมดค่ะ
เกิดเด็กที่มีปัญหาอาจจะดื้อไม่ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือนี่ก็มาปฏิบัติได้นะคะ
ก็ก็ได้แต่ให้เขาเขาสมัครใจนะคะไม่งั้นเขาก็มามาเปิดไลน์ดูค่ะ
อ๋อ เอาแล้วแล้ว
อย่ามาด้วยการบังคับ
คือเขา
มาด้วย
เอาแล้วเราต้องทำยังไง
บังคับเขาไม่ปฏิบัติ คือต้องให้พ่อแม่มาด้วยนะคะ
อ๋อ
มีโครงการของเด็กๆก็มีในนี้
ค่ะ
อ๋อนะคะ
นะคะของอาคาของ
ใช่ค่ะ
อืม
ของเด็กก็มีนะคะ
โครงการ
เช่นเด็กเกเรเงี้ยไปไปเสพยาเงี้ย
ใช่ ใช่
มีปัญหาเรื่องพวกนี้สิ่งแวดล้อมที่ไปทำให้เขาเสียหายเงี้ย
ขอให้พ่อแม่ติดตามมันสามารถฝึกได้ค่ะแต่ให้พ่อแม่มาด้วยเพราะว่าพระอาจารย์มีรูปเดียวดูแลไม่ทั่วถึง
ก็สามารถ อ๋อค่ะ อ๋อ อืมดีมากแล้ว
ขอให้พ่อแม่มาคุมด้วยนะคะดี
แล้วก็เขาถามมาแล้วผู้ที่เจ็บป่วยรักษาไม่หายเขาก็มีความทุกข์ถึงขั้นบอกว่าทำไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ
มี
ก็ก็ได้ใช่ไหมคะ
หายนะหายนะคะ
ก็ก็แม่ของ
อ๋อเหรอ
ปฏิบัติ
น้องเขานี่ไงคะ
ใช่ค่ะ
แม่ของน้องเขาป่วยค่ะ
ครับเดี๋ยวสั่งส่งส่งไมค์ให้ซ้อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะทั้งหมดนี่ก็คือกรณีที่ทางนะฮะ
ดีดีมากค่ะ
วัดมีโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการ
อืม
มุทิตาจิตนะฮะก็ส่งผลว่าจากชีวิตที่ย่ำแย่
ค่ะ ค่ะ ยำแย่
ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปัญหาชีวิต
อืม
ปัญหาครอบครัวและเรื่องที่
หาเรื่องหนี้สินใช่ไหม
เรา หนี้สินอะไรต่างๆมากมาย
อืมซึ่งแก้ไม่หาทางออกไม่ได้หาน่าภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาวันนี้นะคะได้มารับรู้ปัญหาทุกท่านที่เกิดขึ้นมาก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่หลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วก็ชีวิตเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้หลุดพ้นจากทุกข์บาปเคราะห์ทั้งหลายซึ่งน่ายินดีมากใช่ไหมคะด้วยสตินะคะซึ่ง
ฮะ
มันแล้วมีทางออกอะค่ะ
ก็ มีทางออกเนี่ยอันนี้ก็เป็นพยานยืนยันสำหรับทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ที่ได้ผ่านการปฏิบัติธรรมมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ผลอย่างอย่างดียิ่งนะคะก็เป็นที่น่ายินดีแล้วก็โอกาสนี้ก็จะได้เปิดผ่านไปถึงบรรดา ชาวประชาชนทุกๆท่านที่ออก ชมทางสื่อทีวีท่านก็มีโอกาสเช่นเดียวกับท่านทั้งหลายนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านก็มาเปิดโอกาสให้กับตนเองนะคะเชิญมาร่วมปฏิบัติธรรมลองดูนะคะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือโครงการดีๆที่วัดนะฮะอัมพวันนะฮะหรือ ทุกคนเข้าใจก็คือวัดหลวงพ่อจรัญนั่นเองนะครับบทบาทและชีวิตจริงถ้าหากว่าเรานะฮะไม่มีทางออกตรงนี้แหละฮะเป็นจุดเริ่มต้นว่าการแก้ปัญหาทุกอย่างต้องมาจากสติการคิดตรงนี้นะฮะปัญหาชีวิตแต่ละท่านนะฮะที่นำเสนอก็เป็นกรณีตัวอย่างนะครับก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะฮะว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกหรือว่ามีปัญหามากมายนะฮะ
ที่เหน็บหนาว
ก็คือเราอยากให้ท่านมีสติแต่ว่าการมีสติก็เข้าหลักปฏิบัติ
จะส่งใจ ไปเป็นผ้าห่ม
ปฏิบัติอย่างจริงจังนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนก็สามารถมาที่วัดเขาเรียกว่าวัดหลวงพ่อจรัญหรือวัดอัมพวัน
ที่หกล ฉันจะเป็นคนฉุดดึงขึ้นมา
ได้ตลอดเวลา นะครับ ทุกวันเลยนะครับอย่าลืม
วอนพระคุ้มครองให้เธอนอนฝันด
ครับ
ีส่งใจดวงนี้คอยปกป้องรักษา
ครับ
ด้วยใจชื่นชมด้วยพลังศรัทธา
ครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติหลัก
ด้วยความห่วงหาด้วยใจรักที่ อาทร
มุทิตาจิตทั้งหมดนะฮะ
ด้วยใจชื่นชมด้วยพลังศรัทธา
วันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ ได้นำเสนอเผยแผ่ในเรื่องที่อยากจะให้ทุกคน
ด้วยความห่วงหาด้วยใจรักที่
ได้ดูรายการเราแล้วได้คิดแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาที่นี่ให้ได้นะครับวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
อา เปลวเทียนส่องแสงด้วยแรงไฟแห่งฝัน ในคืนผูกพันด้วยใจแห่งศรัทธา เปลวไฟลุกโชนบนแท่งเทียนชัดตา ขอบคุณเทวาให้เรามาเจอกัน ความดีน่าชื่นชม ความงามแห่งศรัทธา ห่างไกลใจห่วงหา ค่ำคืนนี้ใจอาวรณ์